กำพระนะครับหลวงตากำพระสวดมนต์แล้วพระดิ้นตุ๊บตุ๊บทีเนี้ย สับสนระหว่างมันเป็นชีพจรหรือเป็นพระกันแน่ เนี่ย
อย่าไปสงสัยหลวงพ่อท่านบอก
ครับ
ห้ามสงสัย
ห้ามสงสัย
ใช่ อะไรจะเกิดห้ามสงสัยเพราะยังไม่รู้
อืม
กำไปเรื่อยๆกันแล้วกัน
ครับ เวลาสวดมนต์ มองภาพหลวงปู่ที่หลวงตาบอกให้กำพระไปด้วย ต้องทำอย่างไรมองอย่างไรอย่างเงี้ย
อ้าวก็มองนะอย่าไปเพ่ง ให้มองเฉยๆ กำพระก็อย่าไปกำแน่น ให้กำเบาๆจิตอยู่ที่พระตาอยู่ที่ภาพ
ครับ อืม
อยู่ที่อยู่ที่คำ คำสวด
ครับ
มองภาพ แล้วก็หลับตา
อ่า
พอภาพท่านหายไปก็ลืมตาใหม่
ไม่ใช่มองตลอดไม่หลับตาเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องการเอาภาพท่านนะ มันเป็นดวงดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจไง
ครับ
ต้องการเอาภาพท่านนะเข้าไปที่จิตเรา
คือหลับตาเรายังเห็นภาพท่านอยู่
ถูก
ตอนที่อืม
พอภาพหายก็ลืมลืมใหม่ไง
ลืมเพื่อจำ
ใช่
หลับเพื่อให้เห็น
ถูก
อ่า
ใช้เวลาหน่อยอาจจะหลายปีบางคนนะ
ครับ อืม
ไม่ใช่วันเดียวนะวันเดียวสองวันหรือเดือนสองเดือนมองทั้งวัน หลวงพ่อไม่เห็นยิ้มแล้วกูก็เลิกแล้ว มันไม่ใช่นะ
ครับ
ออกเองฝึกจนให้รู้แหละ อย่าหยุด
ใหม่ๆที่ฟังหลวงตาที่หลวงตาบอกถ้ามองภาพหลวงปู่ภาพหลวงปู่จะยิ้มได้ยักคิ้วได้โอ้โหผมว่าถ้ามันเวอร์นะมันเป็นไปได้นะ
เยอะแยะตุ
ครับ
ขนาดคนไปถ้ำ ครั้งเดียวก็ยังบอกหลวงพ่อเนี่ย คุยกับมันได้อะ
อืม
เอาจริงๆ
ครับ แต่ทุกอย่างเราต้องพิสูจน์เองนะฮะ
ใช่
อืม
หลวงพ่อท่านเป็นโพธิสัตว์ที่เต็มตัว โทรโทรจิตง่ายด้วย โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย เอามันเป็นประโยชน์ได้เลย มีหลายคนนะตัว
ครับ
ไม่ใช่คนสองคนนะ จับท่านไว้เนี่ยชีวิตเนี่ย ไม่เดือดร้อนหรอก
อืม
จับท่านบ่อยๆนึกถึงท่านบ่อยๆแล้วกัน หลวงตานี่ไม่ไม่หนีไปไหน
ครับ
เอาหนีไม่ได้ไง หนีไปเดี๋ยวเจ้ากรรมนายเวรมันกระทืบเอา
โอ้ย
นี่ขนาดไม่หนีมันยังกระทืบเลย เดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่อยู่
หนีไปนานพวกรอเล่นงานเงี้ย
เราอยู่กับพลังงาน บารมีท่านเต็มแผ่นดินไง เอาเป็นประโยชน์ในลำการดำรงชีวิตเนี่ย
ครับ
ดังนั้นจะยุยืนเหรอ
อืม